สวัสดีเพื่อนๆ SpecphoneTV ทุกคนนะคะวันนี้มาอยู่กับแอมแล้วก็มาอยู่กับ Samsung Galaxy ที่ตก <laughs> วันนี้นะคะมาอยู่กับ Samsung Galaxy Tab Active 3 นะคะ แล้วก็ตัวโทรศัพท์มือถือนะคะ XCover Pro นะคะ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยเมื่อกี้ตกก็ตกใจนิดนึงนะคะ แต่ว่าจริงๆ รุ่นนี้เป็น 2 รุ่นที่ตกแล้วไม่เป็นไรนะคะ มีความแข็งแรงทนทานระดับสูงกว่าโทรศัพท์มือถือแล้วก็แท็บเล็ตทั่วๆไปนะคะ เหมาะกับชุดของเราในวันนี้มากๆนะคะ ในเรื่องของการใช้งานนั่นเอง ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรีวิวพร้อมๆกันเลยค่ะ
It's the motherfucking Eagle Double G.
เดี๋ยวแอมจะมาพูดในส่วนของการดีไซน์ก่อนเลยนะคะสำหรับทั้ง 2 ตัวเลยพูดไปพร้อมๆกันนะคะ ในตัว Samsung นะคะ Tab Active 3 แล้วก็ตัวนี้นะคะก็คือ XCover Pro นั่นเองนะคะ ตัวนี้ในเรื่องของความแข็งแรงคือแข็งแรงแบบสุดจัดมากๆ เมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่าแอมทำตัวแท็บเล็ตเนี่ยตกลงมานะคะสู่พื้นกระแทกลงไปดังปักแต่จริงๆแล้วนะคะ ตัวเครื่องนี้เนี่ยไม่ต้องตกใจก็ได้เพราะว่าเขาแข็งแรงทนทานมากกว่านั้นอีกนะคะ ระดับที่ตกเมื่อกี้เขาเรียกว่าเบสิกมากๆนะคะ ส่วนสูงของแอมเนี่ยคือ 160 เซนติเมตรนะคะ เมื่อกี้น่าจะตกมาประมาณเมตรนิดๆนะคะ ฉะนั้นเครื่องนี้ไม่เป็นไรสบายหายห่วงแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาแข็งแรงทนทานมากกว่านั้น ตัวนี้สามารถรองรับแรงกระแทกนะคะ จากการตกในระยะที่อยู่ที่ประมาณ 1.50 เมตร ก็คือประมาณเมตร50 เซนประมาณนี้นะคะ ซึ่งถือว่าสูงมากเลยนะ แล้วก็ตกลงมาเนี่ยไม่เป็นไรสามารถใช้งานต่อได้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความแข็งแรงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันแข็งแรงกว่ามือถือทั่วๆไปค่อนข้างมาก เพราะว่าความแข็งแรงของเครื่องนี้เนี่ยมันอยู่ในระดับที่กองทัพใช้ ฉะนั้นเครื่องนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปบุกป่าฝ่าดงบุกเขาเผากระท่อมต่างๆนานาทำได้หมดเลยนะคะ ก็คือเอาไปใช้ในไซต์ก่อสร้างที่จะต้องแบบปีนป่ายขึ้นไปบนนั่งร้านแบบไม่สูงมากนะประมาณ 1.50 เมตรแล้วเกิดมันตกลงมาโอเค ตัวนี้ไม่เป็นไรนะคะ เอาไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ที่อุณหภูมิสูงจัดร้อนจัดอุณหภูมิมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตัวนี้ถึกทนไม่เป็นไรนะคะ หรือว่าในที่ที่เป็นโรงงานตัดไม้ตัดนู่นตัดนี่ที่มีฝุ่นกระจุยกระจายฝุ่นเยอะๆเขม่าวควัน เครื่องนี้สามารถใช้งานได้สบายสบายค่ะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่แอมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากกว่าในเรื่องของการกันกระแทกนะคะ เพราะว่าปกติแอมก็คิดว่าโทรศัพท์มือถือที่มันเน้นในเรื่องของความแข็งแรงมันอาจจะมีจอที่แบบไม่ต้องดีมากก็ได้ แต่ว่าใน 2 รุ่นนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวทั้งตัวแท็บเล็ตเอง หรือว่าตัวมือถือเองเนี่ยตัวนี้มาพร้อมกับจอที่ สีสวยมาก ทัชลื่นมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเหมาะกับการใช้งานมากที่สุดคือจอสู้แสงค่อนข้างดีนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้งานในที่ร่มอาคารที่เป็นแสงไฟนีออน อันนี้คือสบายอยู่แล้ว หรือว่าในที่ที่เป็นแบบแสงแดดจัดอย่างใครไปออกไซต์ข้างนอก เดินตรวจงานข้างนอกนะคะ ตัวนี้สู้แสงสบายๆ ไม่ต้องมาคอยแบบดูอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นมันตอบสนองในเรื่องของการใช้งานได้ดีค่อนข้างมาก และอย่างตัวนี้นะเขาก็จะมีเคสมาให้เราใส่ใช้งานด้วยนะคะ ซึ่งเคสตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือตัวแท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยเขามี S Pen มาให้ด้วย S Pen เนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะกังวลว่าการที่เขาให้ S Pen มาและถ้าเราไปบุกป่าฝ่าดงลุยฝุ่นจริงๆเนี่ยแล้วฝุ่นมันจะเข้าไปติดในรู S Pen ไหมตัวเคสเนี่ยแหละเป็นตัวที่เข้ามาช่วยนะคะ เพราะว่า S Pen เนี่ยมันไม่ได้ติดอยู่กับตัวเครื่องนะคะ S Pen ตัวนี้จะอยู่ที่ตัวเคส เราสามารถหยิบออกมาใช้งานได้อย่างสะดวก และที่สำคัญตัวเคสเขาจะมีลักษณะเป็นรูๆแบบนี้ทำให้เราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปเจอพวกฝุ่นเขม่าต่างๆ เราสามารถเอาสำลีเอา cotton bud นะคะมาเช็ดได้เลย ไม่มีปัญหาฝุ่นเข้าไปอุดตันในตัวเครื่องแน่นอนแล้วก็ตัวหน้าจอนะคะ นอกจากในเรื่องความสว่างจอที่สวยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขารองรับการใช้งานขณะที่เราใส่ถุงมืออยู่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราจะต้องมาถอดเข้าใส่หยิบถอด วุ่นวายมากๆนะคะ เราสามารถทัชสัมผัสใช้งานขณะที่เราใส่ถุงมือได้เลยนะคะ ซึ่งโทรศัพท์มือถืออื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้สามารถทำได้แบบนี้นะคะ ยกเว้นว่าแบบเป็นพวกถุงมือที่มันรองรับการใช้งานกับพวกโทรศัพท์จริงๆ แต่ว่าอันนี้มันเป็นถุงมือที่ใช้ในไซต์ก่อสร้างนะคะ เครื่องนี้เนี่ยรองรับการใช้งานได้เลย เราสามารถทัชสัมผัสได้เลย แล้วก็ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมคะ นี่เขาจะมีพวกปุ่ม Home ปุ่ม Recent App ต่างๆ ให้เราใช้งานนะคะ ซึ่งมันแยกออกมาจากหน้าจอที่เป็นจอทัชสกรีนนะคะ ไม่ต้องไปกดที่จอ กดตรงนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้สะดวกขึ้นนั่นเอง ทีนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะรองรับพอร์ตการใช้งานที่เป็นพอร์ต USB Type C นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบหูฟังมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้สำหรับตัวมือถือเนี่ยก็มีช่องเสียบหูฟังมาให้เช่นเดียวกัน ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีข้อดีอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าขออนุญาต ถอดถุงมือก่อนนะคะ ไม่ได้จะทัดจอนะคะ แต่ว่าจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้ดูนั่นเอง วางไว้แบบนี้ ฝาหลังของเครื่องนี้นะคะ เราสามารถแกะออกมาได้ทั้งตัวโทรศัพท์มือถือแล้วก็แท็บเล็ตเลยนะ แกะออกมาได้แบบนี้ประโยชน์ของเขาก็คือเราสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะคะ ตัวนี้เราถอดแบตเตอรี่เปลี่ยนได้เลย ถ้าเกิดในกรณีที่แบตเตอรี่เนี่ยมีปัญหาเสื่อมเสียใช้งานไม่ได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราไปทำงานในแบบอุตสาหกรรมต่างๆ ใช่ไหมมันมีอุณหภูมิที่แบบบางทีก็สูงไปหรือว่าเย็นไปนะคะ หรือว่าอุณหภูมิแบบเหวี่ยง ซึ่งมันมีผลกับการใช้งานของแบตเตอรี่ของเรานะคะ อาจจะเสื่อมหรือว่าเสีย ถอดได้เลย เปลี่ยนได้ทันทีนะคะ ง่ายมากๆเนี่ยดึงออกมาแบบนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เลย เรามาดูที่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของเขาเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันก็คือแท็บเล็ตที่เป็น Android แล้วก็โทรศัพท์มือถือที่เป็น Android เลยนะ ก็คือหน้าตาคุ้นชินนะคะ ไม่ต้องปรับตัวในเรื่องของการใช้งานเปิดมาเราก็ใช้งานได้เลยสบายๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อย่างตัวแท็บเล็ตเองเนี่ยอย่างที่แอมบอกไปตอนแรกเนาะว่าเขามี S Pen มาให้เราใช้งานด้วยนะคะ S Pen ของเขาจดได้ลื่นไหลดีสำหรับส่วนตัวแอมนะคะ แล้วก็ฟีเจอร์ในเรื่องของการใช้งานก็คือตามสไตล์ของทาง Samsung เลย มีฟีเจอร์ที่รองรับการใช้งานของ S Pen มาให้เราใช้งานแบบว่าเยอะแยะมากๆ แต่ว่าฟีเจอร์หลักๆที่แอมคิดว่าทุกคนน่าจะได้ใช้งานกันก็คือพวกเป็นโน้ตต่างๆ เอาไว้จดบันทึก จดรายละเอียดดูสต็อกของเรานั่นเองสำหรับสเปคนะคะของแท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้ชิปเซตนะคะจากทาง Exynos ในรุ่น 9810 RAM 4 ROM 64 GB นะคะ แล้วก็รองรับการใส่ SD card นะคะ สูงสุดอยู่ที่1 TB นั่นเองนะคะ ในเรื่องของการใช้งานรันแอปพลิเคชันทั่วๆไปที่มันเหมาะสมกับการใช้งานนะ ไม่ใช่การเล่นเกมนะคะ การใช้งานพวกนี้ทำได้สบายๆ ไม่มีปัญหาเลยแล้วก็สิ่งที่ชอบนะคะในเรื่องสเปคของตัวนี้ก็คือการรองรับเทคโนโลยีที่เป็น Wi-Fi 6 นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะได้เห็นการได้ใช้กันในอนาคต แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่รองรับด้วย แล้วก็ทั้งตัวแท็บเล็ตนี้นะคะ แล้วก็โทรศัพท์มือถือเนี่ยเขาจะมีกล้องติดตัวเครื่องมาให้ด้วยนะคะ ตัวกล้องเนี่ยอย่างตัวแท็บเล็ตเนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องหลังนะคะ ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะคะ ตัวกล้องหลังความละเอียด 13 ล้านพิกเซลแอมว่าเหมาะสมดีนะคะ อย่างเช่นใครไปไซต์จะต้องถ่ายงานถ่ายหน้างานนู่นนั่นนี่นะคะ มันถ่ายได้ความละเอียดที่ค่อนข้างดี ไม่ต้องมาดูอะไรแตกๆ เวลาส่งให้คนอื่นนะคะ เราก็สามารถถ่ายปุ๊บส่งให้ได้เลยนะคะ รวมทั้งตัวกล้องนี้เนี่ยก็ยังรองรับการใช้งานอย่างเช่นเราเอาไปสแกนพวก QR code หรือว่า barcode ในกรณีที่แบบเพื่อนๆทำงานที่จะต้องบริหารจัดการสต็อกต่างๆ เราก็สามารถหยิบแท็บเล็ตตัวนี้ไปสแกนแล้วก็ดูเช็คสต็อกเช็ครายละเอียดต่างๆ หน้างานได้เลย แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์แอมมากๆเลยนะคะ ทั้งตัวโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้แล้วก็ตัวแท็บเล็ตเครื่องนี้นะคะ ในส่วนของตัวกล้องก็คือกล้องหน้าเนี่ยมีโหมด beauty ใส่มาให้ใช้งานด้วยนะคะทุกคนเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไปออกไซต์ไงหรือว่าไปโรงงานแล้วเกิดอยากจะเซลฟี่ขึ้นมาเราไม่ต้องหยิบโทรศัพท์มือถือตัวเองขึ้นมาเซลฟี่นะคะ เราใช้แท็บเล็ตของเราได้เลยนะคะ เพราะว่าหน้าสวยตามแบบฉบับของ Samsung เลย แล้วก็ตัวแท็บเล็ตตัวนี้นะคะเขายังรองรับเทคโนโลยี Samsung Knox นะคะ คือเราสามารถลงโปรแกรมของทาง Office ของเรา หรือว่า POS นะคะของ Office ของเราเข้ามาใช้งานในแท็บเล็ตเครื่องนี้นะคะ คือ all in one มากๆเลย เราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรให้มันวุ่นวาย หรือว่าต้องใช้เป็นคอมพิวเตอร์นะคะ แค่แท็บเล็ตเครื่องเดียวสามารถลงโปรแกรมของบริษัทของเราได้เลย แล้วก็สามารถใช้งานได้ทันที สำหรับแบตเตอรี่ของตัวนี้นะคะ อย่างตัวที่เป็นแท็บเล็ตเนี่ยเขาก็จะมี pin อยู่บริเวณตรงนี้ด้วย เราสามารถวางชาร์จผ่านตัว dock ได้นะคะ วางไปแบบนี้นั่นเอง เผื่อใครเอาไปต่อ POS นะคะ เราก็จะได้วางบน dock แล้วก็ชาร์จได้เลย หรือว่าใครอยู่ที่ site นะคะ วางชาร์จแบบนี้ก็สะดวกดีนะคะ หรือว่าจะชาร์จผ่านพอร์ต USB Type C ตัวนี้ก็ทำได้นะคะ ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยก็คืออึดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราเอามาใช้ในเรื่องของการทำงานนะคะ ตัดพวกแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียที่มันกินแบตออกไปนะคะ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยตัวนี้แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 5,050 มิลลิแอมนะคะ ฉะนั้นแอมว่าใช้งานได้แบบใช้งานหนักๆก็ประมาณ 1 วัน แต่ว่าใช้งานเบาๆ แบบอยู่ตาม site ที่ไม่ได้ต่อโปรแกรม POS ตลอดเวลา แอมคิดว่าประมาณ 2-3 วันเนี่ยอยู่ได้สบายๆเลย แล้วก็ใครนะคะที่สนใจในตัวแท็บเล็ตตัวนี้นะคะ นั่นก็คือ Samsung Tab Active 3 นะคะ แล้วก็ตัวโทรศัพท์มือถือ XCover Pro ตัวนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อไปที่ทาง Samsung ประเทศไทยได้เลยค่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้นะคะ แอมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับแอมได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วลับนะคะทุกคน